สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็จะเข้าสู่โมดูลหนึ่ง Session สอง ในหัวข้อ Environment นะคะ วัตถุประสงค์ของโมดูลนี้ค่ะ หลังจากเรียนจบแล้ว ผู้เรียนจะสามารถอธิบายประเด็นสำคัญด้านสิ่งแวดล้อมที่ตั้งอยู่บนกระบวนการทำธุรกิจนะคะ รวมถึงผลกระทบของการดำเนินธุรกิจและที่มีต่อสิ่งแวดล้อมค่ะ และความสำคัญของการบริหารการใช้ทรัพยากรในด้านการดำเนินธุรกิจนะคะ สอง เราจะสามารถประยุกต์ใช้แนวทางการบริหารจัดการทรัพยากรในองค์กร ซึ่งรวมถึงการจัดการขยะและของเสีย แล้วก็ก๊าซเรือนกระจก ซึ่งจะช่วยลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมจากกิจกรรมในการดำเนินธุรกิจค่ะ และ สาม เราจะสามารถอธิบายบทเรียนจากกรณีศึกษาต่างๆ เช่น ปัจจัยสำคัญที่นำมาสู่ความสำเร็จหรือล้มเหลวในการจัดการสิ่งแวดล้อม รวมถึงสิ่งที่ควรหรือไม่ควรทำในประเด็นด้านสิ่งแวดล้อมนะคะ ซึ่งหวังว่าจะสามารถนำมาประยุกต์ใช้กับองค์กรตัวเองได้ค่ะ อย่างแรกเลยค่ะ เราต้องเข้าใจค่ะว่า sustainability คืออะไร แล้วมันเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมยังไง เมื่อก่อนค่ะ เวลาคนดูบริษัท เราอยากจะประเมินความสำเร็จของบริษัท คนจะโฟกัสกันที่กำไรอย่างเดียวเลย ซึ่งเราก็รู้กันว่ากำไรเกิดจากรายเพิ่มรายได้และลดค่าใช้จ่ายนะคะ แต่ในการดูเฉพาะมุมของกำไรเนี่ยทำให้หลาย ๆ บริษัท take shortcut กันนะคะ อย่างเช่น โดยเฉพาะในด้านของสิ่งแวดล้อมเนี่ย จะทิ้งขยะอย่างไม่ถูกต้องหรือทิ้งสารเคมีลงแม่น้ำ หรือจะเข้าไปบุกรุกพื้นที่ป่าหรือตัดไม้ทำลายป่า หรืออาจจะทำอะไรอย่างอื่นที่สร้างผลกระทบเชิงลบต่อสิ่งแวดล้อม ซึ่งในระยะยาวผลกระทบเหล่านี้เนี่ยจะทำให้ชุมชนแล้วก็โลกที่เราอยู่เนี่ยเจอปัญหากันมากนะคะ แล้วปัญหาพวกนี้จะวนกลับมาที่บริษัทด้วย ตอนหลังค่ะ ก็เลยมีหลักการที่เรียกว่า triple bottom line นะคะ ให้ดู สาม เรื่องคือกำไรหรือว่า profit นะคะ สังคมหรือ people และสิ่งแวดล้อมหรือ planet นะคะ และเมื่อเกิดสมดุลระหว่าง profit people และ planet ก็จะเกิดการดำเนินธุรกิจอย่างยั่งยืนค่ะ เรามาดูนะคะว่าเราจะทำยังไงให้สร้างสมดุลตรงนี้ระหว่างการสร้างผลกำไรที่ดีกับการดูแลสิ่งแวดล้อมในธุรกิจค่ะ ทีนี้เรามาดูกันนะคะว่าประเด็นสำคัญด้านสิ่งแวดล้อมมีอะไรบ้าง ก่อนอื่นเลยเราจะต้องเข้าใจ value chain ของบริษัทนะคะ value chain คืออะไร คือ operations หรือธุรกิจของเราเองนะคะ รวมถึง กิจกรรมที่เกิด upstream ใน supply chain ของเรา และก็ downstream หรือการนำผลิตภัณฑ์หรือสินค้าของเราไปใช้นะคะ สำหรับบริษัทส่วนใหญ่เนี่ย value chain จะเริ่มตั้งแต่การหา raw materials ขนส่งมาจนถึงโรงงานของเรา แล้วก็แปรรูป raw materials นั้นให้เป็นสินค้าหรือผลิตภัณฑ์ที่เราจะไปจำหน่ายแล้วก็ขายให้กับลูกค้านะคะ และใน downstream เนี่ยก็จะมีการใช้สินค้าผลิตภัณฑ์หรือบริการนั้น แล้วสุดท้ายแล้วก็จะนำไปสู่ขั้นตอนของการ disposal หรือการกำจัดเมื่อถึง end of life นะคะ ในแต่ละขั้นตอนเนี่ยก็จะมีประเด็นที่สำคัญที่แตกต่างกันไปนะคะ เราลองมาดูตัวอย่างจาก upstream operations แล้ว downstream กันค่ะสำหรับ key environmental issues ในด้าน upstream นะคะ เรามาดูตัวอย่างของการหา raw materials นะคะ อย่างเช่นการใช้ไม้เพื่อผลิตเฟอร์นิเจอร์ การใช้ฝ้ายเพื่อผลิตเครื่องนุ่มห่ม หรือการใช้ผลิตภัณฑ์จากเกษตรกรรมเพื่อทำเป็นอาหารหรือขนมนะคะ Key environmental issues ที่อาจจะเกิดในขั้นตอนนี้ค่ะ อาจจะมีเรื่องของการตัดไม้ทำลายป่าหรือ deforestation นะคะ ซึ่งจะนำไปสู่ปัญหาอื่น ๆ อย่างเช่น soil erosion หรือว่าน้ำท่วมหรือไฟไหม้ป่านะคะ นอกจากนี้อาจจะทำให้เกิดผลกระทบต่อระบบนิเวศ แล้วทำให้เกิดการสูญเสียของ biodiversity หรือความหลากหลายทางชีวภาพนะคะ ซึ่งการสูญเสียความหลากหลายทางชีวภาพเนี่ยอาจจะมีผลกระทบเป็นห่วงโซ่ในด้านอื่น ๆ อย่างเช่นทำให้ห่วงโซ่อาหารเนี่ยมีปัญหา นอกจากนี้นะคะ การสรรหา raw materials เนี่ยจะต้องใช้ทรัพยากรค่อนข้างเยอะ อย่างเช่นต้องใช้น้ำหรือต้องใช้ที่ดิน ต้องใช้เชื้อเพลิงนะคะ และอาจจะทำให้เกิดผลกระทบหรือ damage ทางสิ่งแวดล้อม เพราะในกระบวนการจัดหา raw materials เนี่ยเราอาจจะต้องใช้สารเคมีหรือใช้สารที่เป็นอันตรายต่อสิ่งแวดล้อมอีกด้วยค่ะสำหรับด้าน operations นะคะ key environmental issues ก็จะมีค่อนข้างเยอะเหมือนกันค่ะ เพราะว่าตรงนี้คือธุรกิจของเราจริงๆเนี่ยที่ทำ activities ต่างๆ ค่ะ จะต้องทำอะไรบ้าง แน่นอนนะคะ เราจะต้องใช้พลังงานค่อนข้างเยอะ ไม่ว่าจะเป็นเชื้อเพลิงหรือจะเป็นไฟฟ้านะคะ เราอาจจะมีการปล่อยก๊าซเรือนกระจกหรือ greenhouse gas รวมถึงปล่อยมลพิษในด้านต่างๆ ทั้งอากาศ น้ำ หรือดินนะคะ นอกจากนี้การดำเนินธุรกิจของเราบางทีอาจจะเกิดอุบัติเหตุทำให้มีการรั่วไหลของสารเคมี หรือสารที่เป็นอันตรายนะคะ และสุดท้ายแล้วจะทำให้ก่อขยะหรือของเสียที่จะต้องนำไปกำจัดนะคะ งั้นเราไปดูตรง part สุดท้ายเลยค่ะ หรือ downstream เนี่ยมี key environmental issues อะไรบ้าง เมื่อเราพูดถึงการกำจัดของเสียแล้วนะคะเนี่ย หลักๆวิธีกำจัดของเสีย คนจะนำไปฝังกลบนะคะ หรือนำไปส่ง landfill ซึ่ง landfill จะมีปัญหาต่อสิ่งแวดล้อมค่อนข้างมาก หนึ่ง ใช้พื้นที่เยอะนะคะ สอง เป็นแหล่งก่อก๊าซมีเทน ซึ่งเป็นก๊าซเรือนกระจกที่อันตรายมากนะคะ สาม เป็นแหล่งก่อเอ่อเป็นแหล่งเพาะเชื้อค่ะ แล้วก็ สี่ อาจจะทำให้เกิดการรั่วไหลของสารเคมีลงไปในน้ำหรือลงไปในดินนะคะ แต่ถ้าเราจะไม่นำขยะไปกำจัดใน landfill ทำอะไรได้อีก อาจจะเอาไปเผาค่ะ ซึ่งการเผาไหม้ขยะเนี่ยก็อาจจะทำให้เกิดเอ่อ air pollution นะคะ มีการปล่อยก๊าซเรือนกระจกค่ะ แล้วยังทำให้มีเถ้าที่จะต้องไปกำจัดเพิ่มเติมอีก นอกจากนี้สำหรับบางบริษัทนะคะ จะต้องคำนึงถึงเอ่อ hazardous waste หรือขยะอันตรายอีกด้วยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างของ environmental issues หลักๆนะคะ จากทั้ง upstream operations แล้วก็ downstream ที่เราจะต้องคำนึงถึงค่ะ เมื่อกี้เราพูดถึงผลกระทบที่บริษัทเราจะมีต่อสิ่งแวดล้อมนะคะ เรามามองในอีกมุมหนึ่งด้วยค่ะ สิ่งแวดล้อมเนี่ยจะมีผลกระทบยังไงกับบริษัท แล้วทำไมเราถึงต้องแคร์เรื่องการดูแลสิ่งแวดล้อม เรามาพูดเรื่องความเสี่ยงด้านสิ่งแวดล้อมกันนะคะ ขอเริ่มจากภาพใหญ่ก่อนเลยค่ะ ระดับโลกหรือ global นะคะ World Economic Forum มีการ survey เรื่องความเสี่ยงในอนาคตด้วยนะคะ ถ้าเรามองในปี สองพันยี่สิบหก ค่ะ เราจะเห็นว่าจะมีความเสี่ยงด้านสิ่งแวดล้อมอยู่ สอง เรื่องด้วยกันนะคะ คือเรื่องของ extreme weather และเรื่องของ pollution หรือมลพิษค่ะ แต่ถ้าเรามองไปไกลกว่านั้นอีกนะคะ ในปี สองพันสามสิบสี่ ค่ะ กลายเป็นว่าความเสี่ยงด้านสิ่งแวดล้อมเนี่ยมาแรงมากนะคะ จาก สิบ อันดับแรกเนี่ยมีตั้ง ห้า เรื่องด้วยกันนะคะ ทั้งเรื่องของ extreme weather การเปลี่ยนแปลงต่อระบบของโลกนะคะ การสูญเสียความหลากหลายทางชีวภาพ การขาดแคลนทรัพยากรธรรมชาติ และการปล่อยมลพิษค่ะ เราก็จะเห็นว่าประเด็นเหล่านี้ก็คือสิ่งที่เราพูดกันไปแล้วในเรื่องของ environmental issues นะคะ อีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญมาก ๆ ที่ทุกคนจะพูดถึงนะคะ คือ climate risk หรือความเสี่ยงจากการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศค่ะ climate risk สำคัญยังไง การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศหรือ climate change เนี่ยจะเกิดจากการเพิ่ม ขึ้นของปริมาณก๊าซเรือนกระจกที่มีอยู่ในชั้นบรรยากาศ ถ้าเราดูจากกราฟในสไลด์นะคะ ก็จะเห็นว่าเมื่อปริมาณก๊าซเรือนกระจกหรือคาร์บอนไดออกไซด์เพิ่มขึ้นทำให้อุณหภูมิโลกเพิ่มขึ้นค่อนข้างสูงด้วยนะคะ และจากการทำโมเดลลิ่งเนี่ยพบว่าถ้าอุณหภูมิโลกเพิ่มขึ้นถึง สองจุดแปด องศาเซลเซียส ภายในปี สองพันหนึ่งร้อย นะคะ จะนำไปสู่ผลกระทบทางเศรษฐกิจสูงถึงประมาณ สามแสนล้าน ยู เอส ดอลลาร์ต่อปีนะคะ และถ้าสมมติว่าอุณหภูมิเพิ่มขึ้นไปมากกว่านั้นอีก เป็น สี่จุดห้า องศาเซลเซียสค่ะ อาจจะนำไปสู่ผลกระทบทางเศรษฐกิจเนี่ยสูงถึง ห้าแสนล้าน ยู เอส ดอลลาร์ต่อปีด้วยซ้ำค่ะ ซึ่งเราก็คงเห็นภาพแล้วนะคะว่าถ้าเกิดผลกระทบทางเศรษฐกิจขนาดนี้เนี่ยก็จะเกิดผลกระทบต่อธุรกิจของเราด้วยค่ะ ตอนนี้เราลอง scope ลงมาดูที่ประเทศไทยกันนะคะ เพราะว่าเมื่อกี้เป็น global risk ใช่ไหมคะ ในประเทศไทยเองเนี่ยก็จะมีความเสี่ยงจากการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศค่อนข้างสูงเลยนะคะ เราอาจจะเคยได้ยินแล้วว่าประเทศไทยเนี่ยติดอันดับ top สิบ ของประเทศที่ได้รับความเสี่ยงหรือจะได้รับผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศนะคะ แต่ผลกระทบนั้นมีอะไรบ้าง อย่างแรกเลยจะเป็นเรื่องของความร้อนหรือว่าอุณหภูมินะคะ ภายในปี สองพันห้าสิบ เนี่ย Modeling พบว่าจำนวนวันที่อุณหภูมิเฉลี่ยสูงกว่า สามสิบห้า องศาเนี่ยจะมีเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ จนกลายเป็นว่าแทบทุกวันค่ะ อุณหภูมิเฉลี่ยจะสูงกว่า สามสิบห้า องศานะคะ นอกจากนี้ประเทศไทยยังมีความเสี่ยงในเรื่องของน้ำท่วมหรืออุทกภัยเป็นอย่างมากนะคะ ภายในปี สองพันสามสิบ เนี่ยคิดว่าคนที่จะได้รับผลกระทบจากอุทกภัยที่เกิดจาก climate change เนี่ยจะเพิ่มขึ้นอีกประมาณ สาม ล้านคนต่อปีนะคะ และอุทกภัยหรือน้ำท่วมเนี่ยจะนำไปสู่ผลกระทบหรือความเสียหายทางเศรษฐกิจอีกประมาณ แปดพัน ล้าน ยู เอส ดอลลาร์นะคะ ซึ่งสูงมาก นอกจากนี้เนี่ยประเทศไทยยังมีความเสี่ยงในเรื่องของน้ำแล้ง หรือว่าการขาดแคลนน้ำอีกต่างหากนะคะ ซึ่งน้ำแล้งเนี่ยนอกจากทำให้ไม่มีน้ำใช้แล้วอาจจะนำไปสู่ความเสี่ยงอื่นๆอีกด้วย เช่นไฟไหม้ป่าหรือฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า นะคะ แล้วธุรกิจเราเองเนี่ยมีความเสี่ยงอะไรกันบ้างนะคะ ถ้าเกิดการเปลี่ยนแปลงทางสภาพภูมิอากาศ หรือความเสี่ยงจากด้านสิ่งแวดล้อมอื่นๆนะคะ อาจจะทำให้เกิด loss and damage หรือว่าความเสียหายค่อนข้างสูง อย่างที่เราเห็นแล้วนะคะว่าการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศเนี่ยผูกกับความเสี่ยงหรือความเสียหายด้านเศรษฐกิจค่อนข้างสูงแล้วเนี่ยเราจะมีการขาดแคลนทรัพยากรธรรมชาติ และถ้าธุรกิจของเราต้องพึ่งทรัพยากรธรรมชาติเนี่ยก็จะดำเนินธุรกิจไม่ได้นะคะ นอกจากนี้เมื่อเกิดการขาดแคลนทรัพยากรธรรมชาติแล้วเนี่ยก็จะนำไปสู่ราคาของสินค้าที่สูงขึ้นมากๆค่ะทำให้ operating cost ของบริษัทเราก็ต้องสูงขึ้นไปด้วย เพราะต้นทุนสูงขึ้นนะคะ อีกทั้งอาจจะนำไปสู่การเสียลูกค้าไปค่ะ เพราะลูกค้าอาจจะไม่สามารถสู้กับราคาที่ปรับขึ้นได้แล้ว หรือลูกค้าอาจจะอยากหาผลิตภัณฑ์หรือสินค้าอื่น ๆ ที่ไม่ได้ผูกกับ หรือไม่ต้องพึ่งพาทรัพยากรธรรมชาติมากขนาดนั้นนะคะ สุดท้ายแล้วเมื่อเกิดอุทกภัย เกิดไฟไหม้ป่า เกิดฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า หรือเกิดปัญหาอื่น ๆ เนี่ย ก็จะมีผลกระทบในด้านของอาชีวะอนามัยและความปลอดภัยของพนักงานเราด้วยนะคะ เราก็จะเห็นว่านอกจากเราสร้างผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมแล้วเนี่ย สิ่งแวดล้อมเองก็อาจจะทำให้เกิดความเสี่ยงต่อธุรกิจเราด้วยค่ะ เราควรจะคิดเรื่องอะไรบ้างนะคะ ลองมาดูกันค่ะ อย่างแรกเลยเราควรจะต้องคิดว่าบริษัทของเราหรือธุรกิจของเราเนี่ยจะสามารถเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานยังไง เพื่อที่จะลดการใช้ทรัพยากร ไม่ว่าจะเป็นที่ดินจะเป็นน้ำเป็นพลังงานหรือว่าเป็น raw materials ต่างๆ ถ้าเราไม่ต้องใช้ทรัพยากรเยอะ เราก็จะลดความเสี่ยงให้ตัวเองได้นะคะ อย่างที่สองเลยต้องถามว่าธุรกิจของเราจะลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมยังไง จะทำให้จะป้องกันความเสี่ยงต่อการสูญเสีย biodiversity ยังไง จะลดการตัดไม้ทำลายป่ายังไง หรือจะป้องกันการรั่วไหลของสารเคมียังไง เป็นต้นนะคะ เรื่องที่สามค่ะที่ควรจะถามก็คือเราจะลดปริมาณขยะหรือมลพิษที่เราปล่อยออกจากธุรกิจของเรายังไง ขยะเนี่ยก็จะเป็นขยะของเสียของเหลือใช้ หรืออาจจะเป็นพวก emissions ต่างๆนะคะ ทั้งทางน้ำและทางอากาศนะคะ หรือเป็นมลพิษ หรือเป็นสารเคมีที่อาจจะมีการปล่อยออก หรืออาจจะมีการรั่วไหลค่ะ สุดท้ายแล้วเนี่ยเราจะต้องมาคิดว่าธุรกิจของเราจะลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก แล้วก็ชะลอการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศยังไงนะคะ ซึ่งตรงนี้จะมีทั้งเรื่องของ climate mitigation หรือว่าการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก climate adaptation หรือว่าการเตรียมความพร้อมรับมือกับความเสี่ยงจากความจากการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ และการมุ่งสู่ net zero หรือการปล่อยก๊าซเรือนกระจกสุทธิเป็นศูนย์ค่ะ สิ่งที่เราไม่ควรลืมเลยนะคะ คือธุรกิจของเราทุกคนค่ะ จะก่อให้เกิดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม แล้วเมื่อมีผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมแล้วเนี่ย จะทำให้เกิดความเสี่ยงด้านสิ่งแวดล้อมที่จะหันกลับมากระทบเราอีกทีหนึ่งค่ะ เพราะฉะนั้นทุกคนจะต้องช่วยกันบริหารจัดการธุรกิจเป็นอย่างดีนะคะ และถ้าเราดูแลโลกของเราได้ดีเนี่ย สิ่งที่จะได้กลับมาคือผลกำไรที่ดีของธุรกิจเราด้วยค่ะ